ดูดวง random นะคะ ใครเอ่ยที่ตอนนี้ตามติดชีวิตคุณตามส่องคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัว แล้วเขาส่องเพื่ออะไร กดห้าปุ่มด้านข้างเพื่อเป็นค่าครูให้กับแพนด้วย <laughs> ชัดเจนนะถามเรื่องส่องก็ส่องจริงๆ King of Pentacles เขาน่าจะเป็นคนที่นิ่งๆ เฉยๆ ซึ่งคุณอาจจะนึกไม่ออกว่าใคร แล้วก็เขามาส่องคุณเพื่ออะไร คนคนนี้เหมือนกับคุณและเขาอยู่ต่างที่ต่างถิ่นกันเห็นไหมคุณมองไปในเรื่องราวของคุณในอนาคตของคุณ ในงานที่คุณทำแต่เขาส่องคุณ เขามองคุณในที่ไกลๆ นั่นแสดงว่าคุณและเขาอะน่าจะเคยที่พูดจากันแล้ว หรือโชคชะตาน่ะจะนำพาให้คุณและเขาได้เจอกัน ถ้าสมมติว่ายังไม่ได้เจอกันนะ หรือคนคนนี้แอบส่องคุณในสื่อโซเชียลอยู่ เพื่ออะไรอ่ะ เพื่อเขาอยากที่จะรู้ว่าคุณทำอะไรในช่วงเวลานี้ มีภารกิจอะไรบ้าง มีความสุขดีไหม ที่สำคัญคือ เขามีความรู้สึกว่าการได้คุยหรือได้เห็นคุณในครั้งแรกเนี่ย เขามีความรู้สึกประทับใจนะสำหรับผู้คนที่ได้เจอกันแล้ว แต่ถ้ายังไม่ได้เจอกันเขามองแค่เพียงการผ่านสื่อนั้นๆน่ะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มี passion แล้วมันไปตรงกับสเปคตรงใจเขาอะในทุกครั้งที่เขาส่องคุณเขาดูมีความสุขมากๆนะ มีความสุขลึกๆอยู่ในใจอะเออ และเขาก็มองว่าตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะอยู่กับที่ชอบเดินเหินเดินทางหรือชีวิตน่ะมีการ move ตลอดไม่ได้หยุดนิ่ง เป็นคนที่มีอนาคตที่ดี ซึ่งโอ้ตรงนี้ก็ยิ่งทำให้เขามั่นใจได้ว่าเขาชอบคนสไตล์แบบเนี้ย เพราะตัวเขาก็คล้ายๆกับคุณน่ะ คือชอบวางอนาคตไปไกลๆ ชอบทำอะไรที่ท้าทาย ออกแนวเป็นว่าถ้าทำได้ในเรื่องยากๆเนี่ย นี่คือการวัดผลของประสบการณ์ชีวิตที่ดี แต่ถ้าดูกี่ทีก็ยังอยู่ที่เดิม ทำอะไรแบบเดิมๆแบบเนี้ย คนคนนี้เขาก็ดูว่าก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมาย เพราะตัวเขาเป็นคนที่ชอบในเรื่องราวของการท้าทายการประสบความสำเร็จ การที่สู้กับปัญหาอะไรแบบนั้นน่ะ ซึ่งคุณน่ะเป็นคนที่มีความพร้อมนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาทรงผม หรือแม้กระทั่งความสามารถเนี่ย ซึ่งมันไปตรงกับสเปคเขา เขาส่องคุณและสิ่งที่เขาได้จากการส่องนั่นคืออะไร นั่นก็คือเขาอยากที่จะรู้ว่าคุณมีใครในความสัมพันธ์แล้วหรือเปล่า ขาเนี่ยขาของใคร หรือการที่มีคนเข้ามาเม้นใน พื้นที่ของคุณนั้นน่ะ คนคนนั้นเกี่ยวข้องอะไรกับคุณ มีความสำคัญขนาดไหน คืออยากที่จะรู้ไง รู้แล้วทำอะไร รู้แล้วเพื่อจะได้ประเมินสถานการณ์ว่าคุณน่ะ ปกป้องใจตัวเองขนาดไหน คุณคุยกับคนพวกนั้นในรูปแบบอย่างไร ถ้าคุยแบบมีการอ้อยกันหยอดกันอย่างเงี้ย เขาก็ ต้องดูว่าในระดับไหน ดูต่อเนื่องต่อไป กดเข้าไป กดเข้าไป เพื่อไปสืบส่องดู และที่สำคัญคือเขาอยากที่จะรู้ว่าคุณมีคนในใจแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มีนั่นแสดงว่าอะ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  เขาก็น่าที่จะมีสิทธิ์ได้เข้ามาทำความรู้จักแล้วก็เรียนรู้คุณได้ ซึ่ง ตัวคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ตอบแบบกลางๆนะในสื่อโซเชียลเท่าที่เห็น ตอบเป็นแบบสุภาพแล้วก็ไม่ได้ลงลึกในเรื่องรายละเอียด คุณจะไม่มีการให้ใคร มาใช้ข้อความลักษณะที่จีบหยอดใส่กับคุณ คุณอาจจะมีการ สแกนแล้วก็ลบบางครั้งอาจจะมี แต่คุณเป็นคนที่ จะไม่ให้คนเหล่านั้นเข้ามาตอดคุณในทางสื่อโซเชียลได้ ซึ่งเขาอ่านเจอแล้วก็โอ้โอเคนี่ คุณก็วางตัวดี เลยทำให้ ยิ่งเกิดแรงปรารถนาความต้องการ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ เขา ตอนนี้สอดส่องชีวิตคุณ เพราะช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะไม่ค่อยได้ดิวกัน เขาน่าจะเป็นคนที่มีผิวสีได้นะ แล้วก็ รูปร่างหน้าตาดีสูงใหญ่ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ หรือคนที่อยู่ต่างที่กับคุณ เป็นคนที่เก่งนะ ดูนิ่งๆ สุภาพเรียบร้อย นุ่มนวล อ่อนโยน แต่ถ้าเวลางานก็เอาจริงเอาจัง คนคนนี้เขามี passion กับคุณมากๆ เขามองว่าคุณน่ะมีอนาคตไปได้ไกล ถ้าเกิดทำงานร่วมกันหรือติดต่อกันเนี่ย เขามองว่าคุณเนี่ย ยังมีอนาคตที่สามารถที่จะเติบโตได้ใน target ที่เขามองไว้ว่าคุณจะอยู่ได้ในระดับที่ ค่อนข้างที่จะ top เลยทีเดียว ส่วนตัวคุณเองคุณก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรมากมาย คุยกับใครแล้วก็แล้วกันไป ไม่ได้เก็บมาใส่ใจนะ แต่ถ้าถามว่าคุณพอจะรู้ไหมว่าเป็นใคร มันขึ้นไพ่เก้าเหรียญนะนะ เหมือนกับวันๆคุณก็น่าจะใส่ใจแต่ <laughs> เรื่องของตัวเองไม่ได้สังเกตสังกาว่าใครจะมาส่อง หรือบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้เข้าไปเช็คว่ามีอวตารหรือมีอะไรแปลกๆเข้ามาส่อง คุณไม่ได้สนใจ คุณมองว่าเออจะส่องก็ส่องไปเถอะ ฉันไม่ได้มีความลับอะไร เป็นคนที่จิตใจดีไง คุณก็แบ่งปัน บางครั้งการโพสต์การอะไรของคุณอ่ะ มันเป็นในแนวเป็นแบบให้กำลังใจไหมหรือการทำบุญอะไรแบบนั้นน่ะ ก็เลยไม่ได้ซีเรียสใครจะส่องก็ได้มีสิทธิ์ มันคือการให้ความรู้หรือการที่แลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆอ่ะ เออ แล้วคุณก็ชินต่อการที่จะต้องทำงานไม่อยู่กับที่ ก็เลยไม่ได้มีเวลามากมายที่จะมานั่งคิดว่าใครใครจะมาสนใจฉันได้ขนาดนั้น <laughs> แล้วก็มีความสุขตามอัตภาพของตัวเองแค่แบบทำงานแล้วไม่มีอะไรติดขัด การเงินดี สุขภาพดี มีเวลาได้พักผ่อนคุณมองว่าโคตรแฮปปี้ละ แต่ถ้าถามในเรื่องของจิตใจจริงๆอ่ะ คุณก็มีคนในใจนะ เนี่ยหนึ่งถ้วย แต่คุณก็ไม่ได้คาดหวังมากมาย เพราะคุณมองว่าตัวคุณบางครั้งก็ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆนะ เพราะมีความรักถ้ามันดีก็ดี แต่ถ้าไม่ดีนั่นก็คือความทุกข์ พอมีความทุกข์ปุ๊บ มันจะไปดึงรั้งงานของคุณ หรือคุณมองว่าถ้าเปรียบในเรื่องของโชค ในเรื่องของตัวเงิน และก็ในเรื่องของความรักถ้ามาพร้อมกัน แล้วถ้าความรักเด่น การงานร่วง คุณขอให้เป็นการงาน ซึ่งมันจะโดดเด่นในเรื่องของตัวเงิน ซะอย่างจะดีกว่า บางครั้งก็เบื่อเหมือนกันนะ เฮ้ยชีวิตฉันทำไมมันจะต้องเป็นเส้นขนานกันแบบนั้นน่ะ มันทำไมไม่รุ่งไปกันซะทีเดียว การเงินด้วยความรักด้วยทีเดียว มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่คิดว่าคนคนนี้ เขาไม่ได้มองคุณแค่เพียงเล่นๆนะ นั่นหมายถึงว่าเขาอยากที่จะรู้ว่าคุณมีใครไหม ถ้าไม่มีใคร เขาจะดำเนินการในเรื่องการทักทาย หรือมองคุณให้ละเอียดมากกว่านั้น เพื่อจะได้ดำเนินความสัมพันธ์ เริ่มจากการที่มาพูดคุยแล้วก็สานสัมพันธ์ ถ้าดูว่าคุณ ไม่รังเกียจเขาจนเกินไป คนคนนี้ก่อนจะทำอะไรเขาจะคิด คิดหน้าคิดหลัง คิดให้ดี จะไม่ทำตัวลุ่มล่าม ให้มันดูทุเรศนะ เขา รับไม่ได้ เพราะเขาเป็นในระดับสูงแล้วอ่ะ เออ และสิ่งที่คุณเคยร้องขอไว้อ่ะ จำได้ปะ อยากได้คนแบบไหนอ่ะ คนเก่ง คนฉลาด จริงใจ แล้วก็เป็นคนที่จะต้องเป็นคู่ของตัวเองเท่านั้นอ่ะ อันเนี้ยมีสิทธิ์นะ เพราะมันขึ้นไพ่ The Magician อ่ะ The Magician เนี่ยคือมีอะไรที่ พิเศษ เป็นคนที่ มาเพื่อคู่เท่านั้น ใครที่ไม่ใช่คู่เขาก็ไม่สนใจ หรือใครที่ไม่ใช่คู่ คุณก็ไม่สนใจด้วยเช่นกัน จะรู้ได้ไงว่าใช่คู่ไม่ใช่คู่ มันจะเกิดอาการในความผูกพันแล้วก็รู้สึกเหมือนกับคุยกันมานาน รู้จักกันมานาน มันจะสนิทใจโดยเวลาคุยมันไม่ต้องกังวลใจว่าเขาจะเข้ามาหลอกหรือเขาจะมาลวงอะไร มันจะเข้ามาในลักษณะแบบ บรรยากาศดีๆอ่ะมาเพื่อให้ความรู้ซึ่งกันและกัน มาเป็นเพื่อน มาเป็นคนรัก มาเป็นคนคุยที่สามารถที่จะพัฒนาได้ เนี่ยตัวคุณอะอยู่ในจุดที่ว่าเคยจบกับเรื่องไม่ดีมา ตอนนี้ก็เลยดูนิ่งๆ แต่ความรักครั้งเนี้ยหรือการที่เขามาส่องคุณเนี่ย มันจะกลายเป็นในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะมีคุณค่าต่อใจ หนึ่งเหรียญเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นความรักที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะ อืม อันนี้คาดหวังได้ว่ามันจะไม่เหมือนเดิม มันจะต้องดีกว่าทุกครั้งที่คุณได้เจอมา เพราะเขาคนนี้มีพลังงานของความเป็นคู่อดีตชาติกับคุณ อืม